เฮ้ยอ่าฮะอ่าอ่ามันจะเป็นก้าวเล็กของแมวมันจะเป็นก้าวเล็กของเราแต่มันเป็นก้าวที่ใหญ่โอ้โอ้มันหลายก้าวโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยหนูตัวละบ้านเฮ้ยกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วอุ้ย
อ้อแล้วมันก็ทำเงี้ยกูอ่ะ อ๋อไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะ นี่มันของอะไรตำนานโอ้แม่งกูดูเวียโซมากูเห็นพี่ปื้มเขาเล่นอย่างงี้อ๋อ เฮ้ยอ๋อทำไป อ๋อกูลงทุนแล้วเฮ้ยเข้าที่ระวัง ไป
แอบโอ้ยโอ้ย double kill
ต้องขึ้นไปยืนในจุดสูงๆ
ต้องขึ้นเข้าไปโอ้ ว้าตกใจกูไหมกูออกมาแล้ว ไอ้เหี้ยยุงติดหัว ปีไปดูเลยไหมสัตว์เอ้ย
Rider Kick กูคือเอส โอ เอดิตอเล่อ้าวโอ้โห ออกแล้ววะเดี๋ยวกูโชว์เลยให้ดูดูนี่ อ๋อ เอาเฮ้ยอ๋อ โอ้
เย้เรามาสไลด์หนอนสดกันสไลด์หนอนสด
อ๋อ
หนอนสดเลยเหี้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์กูเป็นนักกีฬากูโดนให้พ้นถ้ากูโดนพ้นพ่อ
ตายไอ้เย้พ้นด้วยพ่อ
กูช่วยกูช่วยช่วยโดนด้วยโดนด้วยโดนกูโดนพ้นพ่อตายอ้าวพ่อตาย
ของขวัญที่ยิ่งใหญ่กูอยากจะด่าพ่อมาสองคนพ่อมึงตายเหี้ยกูต้องตายพ่อตอก
ปุ๊บพ่อโอ้พ่อ
เยสกูซื้อตัวนี้มาแพงอุ้ยกูอยากจะขี่โคลามา เออโอ้โหแม่งโอ้ย ตังค์ทำไมอ่ะ ซื้อมาแพงตัวนี้โอ้โหตุยตุดแม่งเออ นิ่ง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 เออ ฟินเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย ทีวีได้เลยขอเสนอเครื่องชั่งสปริงสุดยอดไม่ว่าอะไรคุณก็ไม่มีวันล้ม
I thought for sure that was gonna end in a
แล้วดิฉันจะต้องทำ
การกระโดดแบบมืออาชีพมันต้องกระโดดอย่างนี้อ๋อโอ้โอ้แล้วก็อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เฮ้ยส่งไปเร็วเราจะยิงประตูแล้วส่งไปส่งไปคือโอ้ยิงประตูเลยอ๋อ ไอ้สัตว์ที่ผม
จะทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำไม่ได้ดูนี่สิแป๊บ
เฮ้ยอะไรวะ อ่า อร่อยจังเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ